สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะชาวราศีธนูประจำวันที่ 22-28 เมษายน 2567 ค่ะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับการทำนะคะการกระทำการอดทน กับสิ่งที่มีประโยชน์สิ่งที่ทำให้รู้สึกมีคุณค่าในตัวเองนะคะ ชาวธนูจะมีความตั้งใจ มองโลกในแง่ดีมากขึ้น การงานสัปดาห์นี้นะคะชาวธนูมีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานอย่างดี พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การพัฒนาทักษะการเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ ดึงดูดข่าวดีหรือประสบความสำเร็จในไม่ช้า บางรายเกี่ยวกับการได้รับรางวัลนะคะอาจจะเป็นเงินหรือโอกาส จากความขยันหมั่นเพียรของคุณนะคะ อาจจะมีการทำธุรกิจการต่อยอดธุรกิจจากครอบครัวสำหรับบางท่านนะคะ มีการสืบสานกิจการในบ้านเกิดขึ้น ด้านการเงินสัปดาห์นี้มีโอกาสที่การเงินได้รับข่าวดีนะคะเติบโตมากขึ้น มีการวางแผนไม่ขัดสนนะคะ ช่วงนี้ทำมากได้มากมีโอกาสได้เงินก้อนเงินค่าคอมมิชชั่นนะคะเงินโบนัสหรือเงินรางวัลนะคะ ส่วนด้านสุขภาพเกี่ยวกับความเครียดนะคะจากเรื่องงานหรือคนรอบข้างนะคะเอาเรื่องจุกจิกมาทำให้ชาวธนูเครียดได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องหาเวลาปลีกวิเวกนะคะหลีกหนีความวุ่นวาย อาจจะท่องเที่ยวธรรมชาติหรือว่าพักผ่อนนะคะอยู่กับตัวเองมากขึ้น อาจจะเกิดไอเดียใหม่ๆนะคะ ส่วนคนโสดช่วงนี้ก็เหมาะกับการตกหลุมรักนะคะอาจจะพบรักที่ถูกใจ มีความสัมพันธ์แบบหลงไหลได้ปลื้มเกิดขึ้นทำให้กระชุ่มกระชวยนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วช่วงนี้ความรักหวานชื่นมีความหลงไหลระหว่างกัน ช่วยเหลือดูแลนะคะช่วยกันสร้างกิจการทำธุรกิจการงานร่วมกันก็จะทำให้เกิดประโยชน์ความรัก มีความรับผิดชอบนะคะเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะ คุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยเรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วย และพบกันในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ